HONOR X7b ห้าG สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ต่อยอดจากความสำเร็จจากรุ่นเก่านะคะ ก็คือรุ่นตัว สี่จี นั่นเอง โดยจุดเด่นของน้องคนนี้นะคะ เขามีแบตที่อึดมากๆ แถมกล้องของเขานะคะ ก็สามารถถ่ายได้แบบสนุกมากๆเลย ราคานะคะ อยู่เพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ บอกเลยว่าหาซื้อได้แค่ที่BaNANA เท่านั้นนะคะ ตัวนี้มีข้อดียังไงบ้าง มีจุดเสริมยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันค่ะ อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยนะคะ คือตัวดีไซน์นะคะของเจ้า HONOR X7b ห้าG ตัวนี้ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ราคาเบาๆนะคะ แต่ดีไซน์เนี่ยพรีเมียมมากๆเลย โดยที่น้ำหนักและความเบาของเขานะคะ ก็คือยังคงเหมือนเดิมเลยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมเท่านั้นนะคะ เบาแล้วก็บางเหมือนเดิม เพียงแค่ แปดจุดสองสี่ มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าโดยรวมเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกับตัว สี่จี เท่าไหร่นะคะ ถือง่ายสบายมากๆเลยตัวนี้ เวลาเราถือใช้งานนะคะ ก็รู้สึกมั่นคงนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ยังแข็งแรงอยู่ด้วย มาในส่วนของด้านหน้านะคะ เขาจะเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดแปด นิ้วนะคะ บอกเลยว่าขนาดหน้าจอเนี่ยคือกว้างมากๆ แล้วก็ใหญ่มากๆเลย และในส่วนของด้านหลังที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือเรื่องของสีนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นสีใหม่ของเขาค่ะ ก็คือสี Crystal Silver นั่นเอง เป็นไงทุกคนดูเรียบหรูไหมคะ แล้วเวลาที่ไปโดนแดดนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันสวยมากๆเลยค่ะ มันดูแบบวิ่งมากวิ่งมากน่ารักสุดๆไปเลย แต่ต้องบอกเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยแอบเป็นรอยนิ้วมือง่ายเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อไปแล้วใส่เคสเนี่ยก็บอกเลยว่าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ไปเลย และในส่วนของตัวกล้องนะคะ บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยเขาจัดเลนส์กล้องออกมาได้แบบสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ นอกจากสี silver เนี่ยก็ยังมีอีกสีหนึ่งนะคะคือ Emerald Green นั่นเอง ใครที่ชอบแบบไหนก็ลองไปดูกันได้นะคะ นอกนั้นนะคะ รอบเครื่องนะคะก็ยังคงความเหมือนเดิมค่ะ ยังมีพอร์ต สามจุดห้า นะคะ เอาไว้ให้เราใส่หูฟังฟังเพลงดูหนังนะคะ ได้แบบสบายๆถือว่าโอเคเลย มาที่เรื่องของการใช้งานกันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นสุดๆนะคะ ของน้องคนนี้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าแบตเตอรี่เขาเนี่ยอึดสุดๆไปเลยค่ะ อึดขนาดไหนนะคะ เขาให้แบตมาถึง หกพัน มิลลิแอมป์เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ กับแบตเตอรี่ขนาดนี้ ซึ่งน้องเขาเนี่ยยังสามารถ standby ได้นานสูงสุดถึง สาม วันด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าสามารถใช้งานได้ข้ามวันข้ามคืนไปเลย และหลังจากที่ถิงได้ไปลองใช้งานมานะคะ ต้องบอกเลยว่าอยู่ได้นานสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ เพราะว่าถิงถิงเนี่ยก็ลองไปเล่นเกมอย่าง อาร์ โอ วี มานะคะ เปิด frame rate แบบ หกสิบ frame rate และเปิดกราฟิกสูงสุดเนี่ยแบตก็ไม่ลดสักกระแอกเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยก็คือแบบว่าทำได้สมตามที่เขาเคลมมาเลยเกมเมอร์ต้องชอบมากแน่นอนค่ะ เพราะว่าสามารถใช้งานได้ทั้งวัน แต่ว่าใครนะคะที่ใช้งานหนักจริงๆนะคะ เขาก็รองรับ สามสิบห้า วัตต์ HONOR Super Charge นะคะ ชาร์จได้ไวมากๆ และยังรับประกันตัวแบตเตอรี่นะคะ ได้นานสูงสุดถึง สาม ปีเลย บอกเลยว่าแบตไม่เสื่อมง่ายๆแน่นอนตัวนี้อีกหนึ่งจุดเด่นนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือเรื่องของการใช้งานทั่วไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงนะคะ เพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยเขามากับหน้าจอและลำโพงที่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ อย่างหน้าจอของเขาเนี่ยก็สามารถรองรับได้ถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะคะ หน้าจอเขาขนาดใหญ่นะคะ ก็คือ หก จุดแปด นิ้วนะคะ และยังเป็นความละเอียด Full เอช ดี Plus สามารถดูหนังนะคะ ดูซีรีส์ได้แบบว่าสวยสีสดใสนะคะ แล้วก็ดูได้แบบเต็มตาเลย และจอเขานะคะก็เป็นจอถนอมสายตาด้วยนะคะ ใครที่ชอบดู Netflix นะคะ หรือว่าดูหนังตอนกลางคืนค่ะ บอกเลยว่าดูได้ยาวๆ ไม่เมื่อยไม่ล้าตาแน่นอน ส่วนลำโพงของเขานะคะ ก็จะแบบสเตอริโอนะคะ บอกเลยว่าเสียงดีเสียงกระหึ่มแน่นอนค่ะ เปิดแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เอาอยู่แล้ว ที่สำคัญนะคะ น้องคนนี้สามารถ boost ระดับเสียงนะคะ ได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วย เอาไว้ดูหนังฟังเพลงได้แบบว่าฟินๆไปเลยค่ะตัวนี้ สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ น้องเขาจะใช้เป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเขาเปลี่ยนมาใช้เป็น MediaTek Dimensity หกศูนย์สองศูนย์ ห้าจี นะคะ ซึ่งเมื่อเทียบกับการเล่นเกมแล้วเนี่ย น้องคนนี้เนี่ยถือว่าเหนือกว่าเล็กน้อยนะคะ พอลองไปเล่นเกมทั่วไปนะคะ อย่าง อาร์ โอ วี พับ จี Mobile นะคะ หรือ Free Fire เอฟ ซี Mobile เนี่ย ก็สามารถเล่นได้ในระดับโอเคค่ะ เล่นไปนานๆก็อาจจะมีอุ่นๆบ้าง frame rate ตกบ้างเล็กน้อยตามปกติเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะรู้ว่าน้องคนนี้สามารถเล่นเกมหนักๆได้ไหม อย่างเกม Dead by Daylight หรือ Genshin Impact นะคะ ต้องบอกเลยว่าอาจจะยังไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องนะคะจะทำงานหนักจนเกินไปนะคะ อาจจะมีอาการกระตุกแล้วก็อาการหน่วงตามมานะคะ ตัวหน้าจอเขานะคะก็ให้สีสันที่ดี แล้วก็การ touch ตอบสนองได้ระดับดีนะคะ แต่เรื่องของความรวดเร็วนะคะ น้องคนนี้เนี่ยเขาอาจจะยังเทียบกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆที่แบบเมียบๆกว่านี้ยังไม่ได้นะคะ ตอนเล่นเกมนะคะก็คือสามารถเล่นได้ดีเลย เสียงลำโพงเนี่ยก็เสียงออกมาได้ฟังชัดเจนนะคะ แยกซ้ายขวาได้ด้วย แต่ติดอยู่อย่างเดียวนะคะ ใครที่เป็นสาย shooting นะคะ อาจจะยังไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าน้องคนนี้ไม่มี gyroscope ให้นะทุกคน ดังนั้นนะคะ ใครที่เป็นสายเกม shooting นะคะ ก็อาจจะต้อง keep that in mind เล็กน้อยนะคะ มากันที่เรื่องของกล้องกันบ้างนะคะ น้องคนนี้เนี่ยจะแตกต่างจากตัว สี่จี ไปนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยตัดตัว Ultra Wide ออกไปนะคะ แต่ว่ายังคงกล้องหลักเอาไว้ทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกัน เลนส์หลักนะคะก็คือ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะคะ Ultra Clear แล้วก็เลนส์ macro แล้วก็มีเลนส์ depth มาให้ค่ะ ส่วนกล้องหน้าเขานะคะ ก็จะให้ความละเอียดที่ แปด ล้านพิกเซลเลย เริ่มจากกล้องหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ โดยที่กล้องหน้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่าสีที่เขาให้มาเนี่ย skin tone จะออกเป็นโทนขาวๆหน่อยนะคะ แล้วก็สีสันเนี่ยก็ยังคงสดใสเป็นธรรมชาติ ไม่ค่อยติดเหลืองเท่าไหร่นะคะ โดยที่กล้องหน้าเขาเนี่ยก็จะมีโหมด Beauty มาให้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูจกตาจนเกินไปนะคะ แนะนำว่าปรับให้มันดูเป๊ะขึ้นสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ระดับก็โอเคแล้ว แต่ถ้าใครนะคะที่อยากให้ผิวเนี่ยมันดูกระจ่างใสดู bright ขึ้นนะคะ ก็อาจจะปรับขึ้นมาสักประมาณ สาม ระดับเนี่ยก็กำลังโอเคเลย ตอนที่เราถ่ายกล้องหน้านะคะ บอกเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยโฟกัสเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะคะ เพราะว่าเขานะคะมีตัวโฟกัสใบหน้าของเราเอาไว้นะคะ และยังมีลูกเล่นฟิลเตอร์ให้เราเลือกใช้อีกเยอะด้วย ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะคะ ส่วนถ่าย portrait นะคะ น้องเขาเนี่ยก็จะมีตัวปรับระยะ depth นะคะทำให้สามารถปรับระยะ bokeh แล้วก็ระยะของเราให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แต่ส่วนตัวนะคะดิถิงเนี่ยจะชอบถ่ายแบบธรรมดามากกว่าค่ะ เพราะมันดูมีสีสันที่เป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ ส่วนกล้องหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ่ายสนุกมากๆนะคะ เพราะเลนส์เขาเนี่ยทำออกมาเอาไว้ถ่ายคนได้แบบว่าปังมาก ด้วยตัวเลนส์ที่ให้มานะคะทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้มีความ bokeh มีความเนียนเลยทีเดียว เพราะว่ากล้องเขาเนี่ยจะมีเลนส์ depth มาให้ด้วยนะคะทำให้น้องเขาเนี่ยถ่ายออกมาได้ดูดีแล้วก็ดูสวยกว่ากล้องหน้านั่นเองค่ะ เรื่องของ skin tone นะคะ ก็จะเหมือนกับกล้องหน้าเลยค่ะ ให้ความรู้สึก bright เป็นธรรมชาตินะคะ ปรับสีออกมาได้ดีนะคะ มีความสวยสดใสนะคะ พร้อมลงโซเชียลแบบไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยถิงคิดว่าผู้หญิงหลาย ๆ คนนะคะ ก็น่าจะชอบ skin tone แบบนี้เลยนะคะ อย่างตัวถิงนะคะ หลังจากที่ถ่ายเสร็จเนี่ยก็คือต้องรีบไปขอทีมงานเลยค่ะแบบว่าขอรูปหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะเอาไปอัพลงโซเชียลบ้าง ส่วนในเรื่องของ Night Mode นะคะ ต้องบอกเลยว่าน้องคนนี้ก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่าประมวลผลได้เร็วนะคะ จัดการ noise ได้ดีทำให้ตอนถ่ายเนี่ยคือได้ภาพออกมาที่แบบตรงใจสุดๆไปเลย อีกระยะหนึ่งนะคะ คือตัวเลนส์ macro นะคะ ต้องบอกเลยว่าอาจจะยังไม่โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็สามารถถ่ายอาหารถ่ายของเล่นได้ในระดับที่ดีเลยโฟกัสได้ไวด้วย สุดท้ายในเรื่องของวิดีโอนะคะ ก็มีจุดสังเกตเล็กน้อยนะคะ เพราะน้องคนนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้ในความละเอียดสูงสุดอยู่เพียงแค่ระดับ Full เอช ดี สามสิบ frame rate เท่านั้นเอง ดังนั้นนะคะ ใครที่เป็นสายคอนเทนต์นะคะ ก็อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบแบบถ่ายเดิน vlog เนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยชอบด้วย เพราะว่าตัวกันสั่นเขานะคะ ไม่เหมาะกับการเดินถ่ายนั่นเองค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ HONOR X เจ็ด บี ห้า จี ตัวนี้นะคะ ก็ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ในราคาเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยใส่ฟีเจอร์มาให้แบบจัดเต็มไปเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่จะไปใช้งานดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์นะคะ แล้วก็เล่นเกมได้แบบปังมากๆเลย เรื่องการถ่ายรูปเนี่ยก็ทำได้ในระดับโอเคนะคะ แถมแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยก็อึดสุดๆไปเลยค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลวันแม่นะคะ ใครที่อยากจะซื้อไปให้คนในครอบครัวญาติญาติพี่น้องๆนะคะ ลองดูตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งได้เลย ใครที่ดูจนถึงตอนนี้แล้วรู้สึกอยากได้นะคะ บอกเลยว่าหาซื้อได้แค่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือที่ BaNANA นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะซื้อที่หน้าร้านนะคะ หรือว่าจะซื้อได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะคะ หรือช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือทางแอปพลิเคชัน บี เอ็น เอ็น ออนไลน์นะคะ สามารถสมัครได้ทั้ง iOS และ Android เลย สามารถไปหาซื้อเป็นเจ้าของกันได้นะคะ ตัวนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ HONOR X เจ็ด บี ห้า จี ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกตัวนึงที่น่าสนใจสุดๆไปเลยสำหรับวันนี้นะคะ BaNANA Review แล้วก็ถิงๆนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นรีวิวรุ่นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามกันเลยค่ะ ใครอยากฟังรุ่นไหนก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถิงๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย